นี่มีพระเจ้าติสะไม่แหละนำเอเกอโล อยู่พูดแต่แม่เกานิเวลาละงอดดิแต่พระธรรม ปุงเนมอยู่พระเจ้าดิแม่พูดแต่ พระธรรมและปุงเนมอยู่พระเจ้าปะนำเอามาเปะงอดดิแม่พูดแต่นอกกระสายกายหนึ่งพระธรรม เอเฟโซบทละอวยขอติหอยละขอเกาโรละอวย หนึ่งพระธรรมเอเฟโซบทละอวยขอติหอยละขอเกาโรละอวยอ่ะตอกให้ อะมาเปาโล มาปรสอแต่ละพระเยซูละสกายปะมาละโมเปปุยตังเมือง มังกะเซปะคังไปไอโตของกัน โมเปตื่นไอมองปะตอกเกือพระเจ้าอายุกัน เบื่อกุนมุนยุงละสกายปะมาละโมเป และลวงเหมาะพระเจ้าอังไพรมเสไอเปลละเอ ตอก ไปแซ่สำรอยตะเยอะละอังละปะ ดาปะเล่าหอสยุงปะ ตอกเข้าใจอะละลวงพระคริสต์ปะเหมาะพระเจ้าอังเสกัน เจียนปีไพรมาพระเจ้าระโหเต้าละลวงเสละปุยเจียนเปเลียให้บางมาระโหเบื่อละปูแต่ละโมพงรอละปุงตั้งแต่แม่โมประสืบละปุงแต่ ปะมาโมปะทวายติแต่ละอังเส และลวงเหมาะอังไพรมาเสมาให้ ปุยตังเมืองโลรับดิปะไมปะยุกอยู่พระเจ้าแม่ปุยอยู่ หนึ่งเอระโจนดิ เป็นปุยติเมา เบื่อและลวงการละลายอยู่พระเจ้า ปุยตังเมืองเสโลโรระตงแต่หนึ่งละปุงสัญญาอยู่พระเจ้า ละปุยเบื่อพระเยซูคริสต์ อะไอโลเป็นกวนใจอยู่พระเจ้าละสครอแต่ละลวงการละลายอยู่เส มาโลหกครอเบื่อกุนมุนเกือพระเจ้าละแต่ไม่อำนาจประสอกกันนาย ไอมาปุยตึกนึงเตียวแลแต่หาปุยในพระเจ้าเตืองโอ้ย พระเจ้าพอมาเกือลังไอโลสืบละลวงแต่ละปุยตังเมืองเบื่อกุนมุนอยู่แต่เส มาเกือเฮาครอละลวงปะไม่ปะยุกกุมปออยู่พระคริสต์ โอโหหาเกียงออดปุย มาโรเกือไอเฮาโรโหละลวงปะมอดอังนึมไพรมเสละปุย เกือปุยยุงตอกมาตอกมอย เจียนปุยไพรเมอพระเจ้า ไปอยู่ไอ้โครนเจือไอ้หมออังปะสยุแต่หาปุย พระเจ้ามา อยู่ตอกเสหนึ่งสเกือแต่โมปะมาวันนาติปตาแม่โมปะกายอำนาจปะเอาหนึ่งกังเฮายุงตอกเปลยแต่กำกึดวิสัยไม่จูแต่โครนเจือละปุยประเตเบื่อคิดจักอยู่แต่ ไวเซมาอยู่ตามไปงอดตะอังนึมหนึ่งจินติงอเอาหลัง มาเกื้อฟวยเบื่อพระเยซูเจ้าอยู่เอ เคียงไอระโจนดีเอระพอมเดแม่พระเยซูเซเบื่ออังเงระพอมเดหนึ่ง เอโลเลียกสบายขีพระเจ้าแม่ระพอมกาแต่โครนเจือ ดามาตอกเซ อาปัวมาเปโอไลตะพอมเกอเอาอะประโสระตวงปะ นี่ดีแม่พะทัมตอนให้แหละเพื่อเกือเอยุ ระพอมอยู่เปาโล หนึ่งกันอยู่กันละพระเจ้า แกโร โลอีเห็นยุงหนึ่งหนึ่ง ตั้งโรหัวคอกันละเอะนอกกระสาย ซื่อสายหนึ่งกันอยู่แต่กัน ปุยครุยงง พระเจ้าอยากแก่ กดกันกดเกลือ เกลือกดเกลือแก่กันเกอยู่ละ เตืองมูแต่น้องเอียงที่ปุยที่เจือ นี่มาจะเสีย มุนเอกสะเอโลโรงดเอมาโรตกเครื่องเหนืออยู่พระเจ้าเพื่อกำลังโกประมาพระเจ้าเกือเป็นวิหาร นี่มาเสียบทบาทเพื่อเกือพระเจ้าละปุย เป็นเป็นปุยเนี่ยแกตือความสำคัญ แกตะปะระ แกตะปะเตียวนะ ประมาดองรงประมาไกนะคิดจัก เอ็งมาพระเยซูเจ้า นึงประธรรมตอนให้ยาอธิบายสตุสืบต่อแม่ละเอะละสเกอร์เอโลโรตุ ยกเราตัวอย่างชีวิตอยู่โกเดหนึ่ง การสื่อสารอยู่เปาโลหนึ่งการอยู่แต่การละพระเจ้า การละอาเจือและประยุอย่างหนึ่งประธรรมตอนให้ ตกสื่อสารประมาเปาโลก็เราเป็น เปาโลเราเห็นยุงหนึ่งหนึ่งเจียมาร่วงและประยุอย่างการหนึ่งคอละอาหอยหลักขอพร เปาโลอยากเข้าใจแม่ชัดเจนหนึ่งกันกอกพระเจ้าแต่ ภารกิจเพื่อเกือประมาพระเจ้าละมา เกือละเบื่อกุนมุนมาเฮาครอ ละลวงกันละไลพระเจ้าละปุยตั้งเมือง เมื่อเปตื่นไอ้มองเพื่อต่อเกืออายุกันละต่อเกือพระเจ้าอายุกันละแต่เบื่อกุนมุนอยู่แต่มาปัสกายประมาละโมเป เกยเข้าใจได้ปุยในเอเฟโซมาแต่ปุยอยู่น้องมาปุยตั้งเมืองเอาน้องมาแต่ปุยตั้งเมือง นี่มาเซเปาโลยะแซโรอัง อูโรภารกิจ แจ้งเนไม่เข้าใจแต่ประมา การกอกประมาพระเจ้าแต่มาพระเจ้าเปิดกอกอ่ะมาพระเจ้าเปิดเลือกอ่ะละสเกืออ่ะเป็นพระองค์ ครอและลวงกันละแล อยู่แต่ละ ประมาปุยตั้งเมือง และลวงเหมาะพระเจ้าอังไพรม ไอเปลย ไอเกือมไปยุ่งเข้าใจต่อไอแซ่สำรอยอังละเป ดับเล่าเสียตื่นจะเข้าใจปะ เหมาะพระเจ้าอังหัวเซ่แม่อธิบายกล้วยแม่เมื่อละลวงปะเหมาะปะมาพระเจ้าอังนะ นึกขอพรปุ้ยเจนไพรเมื่อพระเจ้า ระโหตะละลวง นั่นละปุยเจนบะเลียปังมาเอระโหเบื่อละปุแต่ละปะหุครอละปุงตั้งแต่แม่ประสืบละปุงแต่ มะโมปะทวายติแต่ละเส นี่มาเซนนะเวลาปะเลีย เอโลนำอยู่แหละ พระราชาปะมาโร ระพอมอยู่พระเจ้าหนึ่งการกดเกลือแต่ปุย เป็นปุยในพระเจ้าเตืองโอ้ยอาถ้าปุยเสมาเจือปุยเจืออเจือไอ้นึงปุยตั้งเมืองอยู่ปุยยิวอยู่ปุยประเทศออประเทศไอ้อยู่ ได้ไอ้เจือแม่อังระพอมนึงสู่เจ้า พระเจ้าไม่มาปุยในเหนือติอยู่พระเจ้า ปะแกโรพระเยซูเจ้าเป็นดอกดงรง ปะมาพระเยซูเจ้ามารตอกยระรงละปุยใน เหนืออยู่แต่เตืองโอ้ย เปาโลเยอะแจ้งแน่นำเนินหนึ่งกัน กอกประมาพระเจ้าเด้ชัดเจนหนึ่งกันกอกประมาพระเจ้าเด้พระเจ้ามาเลือกเอา ละสเกิดเอาครอลวงกันละไล ละโมเปสกายนึงประมาละโมเป ประมาปุยต่างเมือง ในวงเล็บแหละเกิดเข้าใจดอกเสนี่มาเสเกิดเป็นบทเรียนละเอ พระเจ้าจะแก้โร เสียงเปิงวดกอกเอละเสเกอเอ อยู่กันละแต่ ลองเงี้ยพระเจ้าจะ เกือเอแก่ตอกเกียอยู่กันละแต่เออูประเด็นนี้หนึ่งแหละหนึ่งชีวิตที่ประมาเปาโล แบบอย่างหนึ่งชีวิตที่เปาโลแหละแจ้งแน่หนึ่งกันกอกประมาพระเจ้าแต่ ยุงมาพระเจ้าประกอบได้ประทบทวนชีวิตอยู่เปาโลแหละ มันนำพระเจ้าแหละประกอบประมาเปาโล ในระหว่างการเฮาหนึ่งครา ละสะเฮาเมาแต่ประมาปืนในพระเจ้าพระเจ้าปังมากอก ละเส ละสะเกือแต่เป็นพระ รอละปุงตังแต่เกือแต่เป็นประสืบละปุงแต่ เนิ่มหนึ่งตาเอาคมเหง พระเจ้ากอกละสะเกือแต่เป็นพระเฮาส่งเสริม วินัยพระเจ้า โมมาพระเจ้าประกอบ โมมาพระเจ้าเปลี่ยนประมาประคิดประงอดเปาโลเปาโลมาตาคมเหงประมาพระเจ้า เสมาความตั้งใจความกระตือรือร้นอยู่โกพระเจ้าปังมาเปลี่ยน พระเจ้าปังมากอกละสะเกิดแต่เป็นประหงรอระปุงตั้งแต่เกิดแต่เป็นประยุกกันละแต่ เปาโลจะแจ้งแน่หนึ่งเกิดเป็นข้อคิดเอไม่โดแจ้งแน่หนึ่งตอกเสรอเชื่อละอาแหละประยุในชีวิตมาเปาโล แกนึงขออะไรหอยเราขอสเตง พระเจ้าจะเกื้อ โรเปาโลแกตอกเกียอยู่กันละแต่ ขออะไรอ่ะไอ้โลเป็นกวนใจพระเจ้าละสะก้อนลงกัน ละลายอยู่เสีย มาโลหกครอเบื่อกุนมุนเกื้อพระเจ้าละแต่ ไม่อำนาจ เปรสอกันนายะ อามาปุยตึกนึเตียวแลดาปีให้พระเจ้าปังมาเกื้อละโลสืบละลวงแต่ละปุยตังเมืองเบื่อกุนมุนอยู่แต่ มาเกื้อเอาครอประไมปยุก กุมปออยู่ประคริตปะโหหาเกียเกียดปุย และลวงประมอดอังมาเมื่ออู มาเกื้อปุยยุงตองมาตองมวยแต่ปุยเจนไพรมพระเจ้าอยู่ไอ้ หมออัง ปะหมอประมาพระเจ้าเสมาน การเกื้อประมาโรปุยตังเมืองเอ็นโลโรเอาหนึ่ง ระปุงสัญญาโลโรรับระปุงสัญญาติแม่ปุยยิวหนึ่ง ไปโมเสมาไปงอดประมาพระเจ้าอังเปาโลยอยู่รงเปาโลยแก่ประมาโร ของประทานประเกือพระเจ้าละเป็นบทเรียนไหลข้อคิดไหลพระเจ้ายแก่โรของประทานประเกือไหลครุยโก น้องเอี้ยที่ปุยติเชื่อ ละสเกอเอกายความสามารถละสเกียอยู่กันละแต่ตามภารกิจเปิดมอบหมายพระเจ้าเกือเออยู่ละแต่ นี่มาเสภารกิจอยู่พระเจ้า ภาระใจเปื่อพระเจ้าละปุยเป็นเป็นปุยต่างหปูด เปาโลเยอะพระเจ้าเกาะละสเกือเป็นพระ สืบละปุงได้ละปุยต่างเมือง อาเชื่อพระเจ้าตึงสกอกรมเป ละเสโหนูนประพอมได้ มามาปุยปะเอามาชุมเชตยุงยุงเต้า พระเจ้าตึงสกอกเปละสเกือผมเปโห อูละลวงพระเจ้าละปุย หนึ่ง กะเมือง เสพระเจ้ามา เลือกมาเปละสเกือเปสนับสนุนเป็นรูกองหลังเป็นรูเบื้องหลังละสนับสนุนแต่พันธกิจอยู่พระเจ้าพันเรียงแดนพันพระกำลังอยู่มาเปพันประกายอยู่มาเปอาเชื่อเยอะเสียมาช่องทาง ตอกเกอยู่ประกาศพระเจ้า มาถ้าครนก็ปุยแหละปุยภาษาเกีย ชุงลากาปุยลาสะเพิกสตอมเด มาถ้าครนก็ปุยเปสโลเป็นผู้นำ มาถ้าครนก็ปุยเปสเป็นเป ผู้ปกครองอยู่ไปอยู่กันพระเจ้าอยู่ โอ้ยโมเสสการอยู่พระเจ้าแหละมาโอ้ยครนเจือไปอยู่เอละเสอยู่แต่การพระเจ้า มาเมื่อติติ การเกอยู่เอการพระเจ้า สรุปละเอง่ายๆเยื่อๆแหละมาโรกันครนเจือไปอยู่เอเกือไปให้ ระหอนหนึ่งกันยุ่งเดพระเจ้า มานโอ้ยครนเจือแหละไปอยู่ปะอาเอละปุงระโง ปะกายอยู่มเป อำเกีย เกือบละสนับสนุนปะ พันธกิจอยู่พระเจ้านึง ผู้พมาดออกมาเก่าๆอ่าอังเอีย ลาอยู่มาเปดาไปได้จุหนหนเก้าเก้าหนเป็นที่ร้อยเลยง่า หอนหนเป็นที่ร้อย ง่า สนุหนแม่แหละระหอนหนบุที่ได้ตามเสียแหละ ทวีคูณได้ตามเสีย ดาพระเจ้า อยู่กันตรงในระพอมกอกโมเปนาสเกือเป็นเปเอาเบื้องหลัง อยู่ตามนาทีเบื้องหลังอยู่ ตั้งตาปูดแหละ เกียรติลาอยู่ประมาพระเจ้า พระเจ้าอย่าส่วนส่วนตกกันในกันเปกันพม ก็สำคัญละลายนึงมา อยู่ปะละเสถวายอยู่สักละพระเจ้า เป็นควรเจริญไปให้หนึ่งระพอมเจือแต่เบื่อ นี่มาเซเปาโลอยู่โรเปาโลจะเข้าใจตระหนักหนึ่งและลวงให้อยู่มาพระเจ้ากอกประกอบประมาเปาโล แม่เกื้อความสามารถละละสเกียอยู่แต่การพระเจ้าอปุรนุนพมเอวพระเจ้ากอกเราเป แม่เกื้อแต่โมเปแก่ความสามารถละเกียอยู่แต่กันนะแต่ การเกยอยู่ไอการละพระเจ้าต่างหาปูแต่ ภาระความรับผิดชอบเอมา มาเอ งอดดิ มาเมื่อเบอต้องการพระเจ้าเก่าปะนึง พระเจ้าเริ่มโอ น่าจะเป็นเอปุยไปอยู่การพระเจ้าตาม เสียงประกอบประมาพระเจ้าเอ จำเป็นแต่เออยู่การพระเจ้าเต็มเวลาแล้ว มาเต็มระพมน่าจะอยู่แต่การพระเจ้าเพื่อสำคัญแม่ระอะไรเท่า พระเจ้าพิมุนปะเนี่ยภาษา กลัวการปกป้องอยู่พระเจ้าเอามาเปียโครนกบพวกใครโครงการปกป้องอยู่พระเจ้าสะเอามาปะ ปมาชุมเรียงพระเจ้าสเป็นเรียงแดนนะปะ ปโอทันกอพระเจ้าเป็นหมวดหมอนำการรักษาเบื่อ ในปีมุนนำมาเป็นหนึ่งกันอยู่ประกันโครนกบตลอดสิ่งน้อย พระเจ้าพิมุนนะปะอย่างนี้มา